โซดา โซดารู้ไหมว่ากำลังจะต้องไปหาหมอนะคะโซดา ไปฉีดพิษสุนัขบ้านะ ค่ะงั้นเดี๋ยวตามไปเลยนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะเราเดี๋ยวกลับมาปลูกผักกันนะคะเมื่อวานซื้อผักมาเยอะมากค่ะ อยู่หน้าคลินิกแล้วนะคะ <laughs> อยู่กับโบชิค่ะ หมาของพี่สะใภ้นะคะก็เนื่องจากโควิดนะทางคลินิกก็เลยให้มารอข้างนอกนะคะหรือว่าแบบมารอที่รถก็ได้นะคะ ฉีดเสร็จแล้วนะคะโซดา ร้องแอ้งใช่ไหมตอนนี้กำลังรอรับยานะคะสำหรับฟิลาเรียนะคะแล้วก็รอคิดเงินด้วยนะคะ หลักฐานการฉีดพิษสุนัขบ้าที่ญี่ปุ่นนะคะเขาก็จะให้เป็นป้ายแบบนี้ค่ะซึ่งแต่ละเขตนะคะเขาก็จะมีรูปทรงแล้วก็สีที่แตกต่างกันค่ะ หลังจากที่ไม่ได้เจอคุณพ่อมาเกือบ3ปีเต็มนะคะในที่สุดนะคะวันนี้เนี่ยคุณพ่อก็จะมาเยี่ยมพวกเรานะคะด้วยวีซ่าเยี่ยมญาติ90วันค่ะ คุณพ่อมาแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะพอมาถึงบ้าน ใช้พ่อปลูกต้นไม้ ก็คือจริงๆตั้งใจว่าจะปลูกเมื่อวานนะคะแต่ว่า ไม่มีจอบ ต้องออกไปซื้อแล้วก็ไปมากลับมาเย็นนะคะ เอาของเล่นมาให้ ยังโซล่าผิดเวลา ก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะปลูกเป็นสลัดผักนะคะ มือพ่อ เยอะไป
อืม
เยอะไป
อืม กัน
เหมือนกันแหละ
กลางนะ
อืม
โอเค ถั่วพลู มะเขือ อืม อร่อยมากเข้ากันได้ดีกับมะเขือเทศ แล้วก็
ก็คือเป็นโยเกิร์ตของเมืองยูดะกับมะเขือเทศของเมืองเอซาชิข้างๆเนาะแล้วก็ อะไรนะมีแฮมใช่
คือแต่ละอย่างมันส่งเสริมซึ่งกันและกันอ่ะ
อืม
โยเกิร์ตก็ไม่ได้มากลบ กลิ่นมะเขือเทศ มะเขือเทศก็ไม่ได้มาทำให้โยเกิร์ตเสีย
อืม
รสชาติไป โออิชิ
เป็นยังไงคะ
นี่ไม่ใช่ขนมปังนี่มันชีสไม่ใช่เหรอ
เออชีสเค้กปะ เป็นยังไงบ้างคะมาจากไทยแล้วก็กินมะม่วงน้ำดอก
กินมะม่วงน้ำดอกไม้จากไทย
อือหือ
อร่อยดี
โอ้น่ากินอ่ะ
แอสพารากัสแบบว่า จุยซี่มาก
อืม
หอมกลิ่นย่างแล้วก็มีเกลือ ปลาแรมปลาแรม
อืม
ไข่ออนเซ็นก็อร่อย
ผ่านใช่ไหมคะ
ผ่าน
<laughs>
การเพจจานสวยมากเพราะว่า เป็นสีแดงเหมือนท้องทะเลเดือด ซอสก็ดูน่าทาน มีส่วนผสมของ
แองโชวี
ปลาเค็มอิตาลีนะไข่หอยเม่นใช่
แล้วก็อะไรนะอีกอย่างหนึ่งอ๋อกระเทียม
กระเทียม
อืมก็คือมันเป็นซอสของอิตาเลียนที่ปกติเขาจะใช้
เอ่อ
dip ผักแต่นี้เขาก็
เอ่อ
adapt เป็น dip กับหอย
กับหอยเชลล์แล้วก็ปลาแซลมอน
หอยเชลล์กับตัวแซลมอน
เดี๋ยวลองชิมดูว่าเป็นไง
อืม ได้ค่ะแล้วก็ข้างบนก็โรยอะไรนะ
เป็นผงไข่ปลา
ใช่
ตอนแรกนึกว่าเป็นผง ถั่วเหลืองอ่ะ
อืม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 
เออ ที่อยู่ในที่ชอบโรยในไอติมอะไรพวกเนี้ย
อืมอืม
เพราะสีมัน
เขาบอกให้ dip เยอะ
กลิ่นแอนโชวีออกมา กลิ่นที่สองที่ตามมาคือกลิ่นหอยเม่น
ๆอืม
แล้วปลาก็สดมาก
อืม
อืม
เป็น
ละลายเลย
แซลมอนจากเมืองริมฝั่งทะเลของอิวาเตะ
อืม
อืม
หอมทัฟเฟิลมากเห็ดทัฟเฟิลมาจากอิตาลี แล้วก็ใส่พาร์เมซานชีสธรรมดาไม่ค่อยชอบนะเนี่ยเมนูนี้ข้าว
เลี่ยน อ่ะเราเป็นยังไงอะ
มันดูเละๆอ่ะ
<laughs>
แต่ของเขาทำอร่อย ทุกอย่างมีความ ปลาแรมเค็มๆอ่ะ
อืม
ทุกเมนูอ่ะ เชฟบอกว่าเป็นราชินีของผักป่า เดี๋ยวจะลองชิมดู
ก็คือกลิ่นจะหอม
อืม
เนี่ย อ่า เป็นไงคะผักป่า
หอมจริง
เหรอ
แต่เขาก็ใส่เกลืออีกแล้วอ่ะ
อืมไม่เขาแช่โชยุไงดองโชยุ
อืม อ๋อไม่น่าสีมันก็เป็นสีน้ำตาล
อืม
อืม
ไหนลองผักป่าอีกอันหนึ่งเป็นแอสพารากัสป่า
อันที่เป็นดอกไม้ใช่ไหม
อันที่ใช่ เขาบอกว่าจะมีกลิ่น เอ๊ะไม่ใช่มีกลิ่นนี่มีรสชาติคล้ายๆเนย
ออกอมขมขมหวานหวาน
เอาเหรอ
อืม
แล้วอร่อยไหม
อร่อยอร่อย
อื
เออ texture มันดี
ม หอมเหรอ
อืม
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 เหมือนเป็นไก่ที่แบบหายากอะไรอย่างเงี้ย
ไก่เลี้ยงปล่อยหรือเปล่า
อืม
ให้กิน
ใช่
เนื้อค่อนข้างจะเหนียว
อืม
เนื้อวากิว
อืมขนดำ
ขนดำ
ของอิวาเตะ
ขนดำขนยาวขาวยาว
เขาปกติ
ของอิวาเตะ
ใช่
เดี๋ยวลองชิมนะ ละลายในปากอ่ะ
อ
อืมื
ม
โออิชิ
แล้วก็มีหอมหัวใหญ่ผัดซอส
อืมอร่อย
อะไรอร่อยหอมหัวใหญ่เนี่ยเหรอ
หอมหัวใหญ่มันหอมออกมาเลยอ่ะมันหวานอ่ะ
อ
อืม
ื ม แล้วก็อีกอันก็คือเป็นเนื้อแกะของนิชิวากะ ก็คือแถวนี้เขาจะชอบแบบนิยมทานพวกเนื้อแกะเนื้อแพะอะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งปกติคนญี่ปุ่นทั่วไปไม่ทาน
ใช่ เป็นไง
อร่อย
อืม
คือมันมีไขมันนั่นแล้วมัน นุ่ม
อ
แล้วกืลิ่นก็ไม่ได้กลิ่นก็แกะ
ม
แต่ไม่ได้สาบแรงเหมือน ทางออสเตรเลียอะไรพวกเนี้ย
อืม เป็นไงคะโชเฮ หืมヤギ羊
ทำไมนะ
大人のアイスクリーム。
นี่เหล้าอะไรอ่ะ
何のあれですか？あ、
山崎。
山崎เป็นวิสกี้
อืม อืมหอม
เนาะいい匂いする
อืม หอมติดลิ้นเลยอ่ะ
อ่ะแล้วตอนที่แตะชิมก่อนที่ไอเนี่ย
ก็ มันก็ไม่มีกลิ่นเลยนี่
ไม่ไม่ไม่รสชาติเป็นยังไง
รสชาติอ่อน
อ่อน แต่พอใส่อันนี้ลงไปก็คือ หอมเลยอย่างเงี้ยเหรอ
หอม
อืม ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้ค่ะ แล้วไว้จะพาคุณพ่อไปเที่ยวไหนอีกนั้นฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ